ผัดหมี่ซั่ว เมนูที่ขาดไม่ได้ช่วงเทศกาลกินเจนะคะ ผัดหมี่ซั่ว ส่วนผสมและเครื่องปรุง เส้นหมี่ซั่ว กะหล่ำปลี แครอท เห็ดหอมปรุงรส น้ำมันพืช ซีอิ๊วขาว และพริกไทยป่น ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะต้มเส้นหมี่ซั่วนะคะ รอน้ำเดือดนะคะ แล้วเราก็ใส่เส้นลงไป ต้มประมาณ 3 นาทีนะคะ แล้วก็เอาเส้นขึ้นค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดชมคลิปเมนูใหม่นะคะ
ตอนนี้เส้นหมี่ซั่วก็ใช้ได้แล้วนะคะ เราก็เอาขึ้นเลยค่ะ ต่อไปก็ถึงขั้นตอนการผัดแล้วนะคะ ตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันนะคะ ใส่เห็ดหอมปรุงรสค่ะ เห็ดหอมของเรามีรสชาติอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องปรุงมากก็อร่อยค่ะ ต่อไปเราก็ใส่กะหล่ำปลีนะคะ ที่เราหั่นไว้ ชอบมากใส่มากนะคะ ผัก แครอทค่ะ พอผักเริ่มสลดนะคะ เราก็ใส่เส้นหมี่ซั่วค่ะ ที่เราลวกไว้แล้วนะคะ ลงไป ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ พริกไทยป่นนะคะ ผัดให้เข้ากันค่ะ เราสามารถใช้ที่คีบหรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่าทองนะคะ ในการ ขยี้เส้นให้เข้ากับเครื่องปรุงต่างๆนะคะ ถ้ารู้สึกว่าเส้นแห้งไปเนี่ย เราก็เติมน้ำได้นิดนึงนะคะ ผัดให้เข้ากันเลยนะคะ เมนูง่ายๆในช่วงกินเจค่ะ แล้วก็เป็นเมนูยอดฮิตอีกเมนูหนึ่งนะคะ ที่จะขาดไม่ได้ในช่วงเทศกาลกินเจค่ะ คราวนี้ผัดเข้ากันแล้วเราก็พร้อมที่จะจัดเสิร์ฟแล้วนะคะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ผัดหมี่ซั่ว เมนูที่ขาดไม่ได้ช่วงเทศกาลกินเจนะคะ